คุณยายครับ เกลือที่เรานำมาใส่อาหารมาจากไหนครับ เดี๋ยวยายจะพาหลานไปดูนะครับ นี่แหละดินขี้กระทาหรือดินเอียดดินเค็มที่บ้านเราที่เรานำมาหุงเกลือช่วงหลังเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว เจ้าโตรีบไปขูดดินขี้กระทาอย่างตื่นเต้น แล้วนำไปกรองจนได้น้ำใสๆออกมาใส่ตุ่ง โดยมีคุณยายคอยให้กำลังใจ เจ้าโตนำน้ำใสๆมาต้มในกระทะสี่เหลี่ยมเฝ้ารอดูอย่างใจจดใจจ่อ คุณยายบอกว่าต้องใช้ไม้สแกใส่ลงไปในน้ำเพื่อวัดความเค็มของน้ำ ว้าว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 เจ้าโตอุทานเสียงดังด้วยความตื่นเต้นเป็นผลึกเกลือแล้วครับคุณยาย คุณยายบอกโตว่าบ้านเราเรียกการหุงเกลือหรือต้มเกลือเป็นเกลือสินเธาว์ต่างจากเกลือทะเลหรือเกลือสมุทร ถาดสังกะสีมีผลึกเกลือขาวที่แห้งแล้วยายคำใช้กระบวยไม้ ตักเกลือใส่ลงในกระบุงตะกร้าไม้ไผ่สาน ลานนาเกลือยามเย็นแสนอบอุ่นยายคำและบักโตยืนด้วยกันอย่างภูมิใจอย่างมีความสุข บักโตได้เรียนรู้ว่าวิทยาศาสตร์ก็อยู่ในภูมิปัญญาท้องถิ่น และเรียกคุณยายว่าคุณยายนักวิทยาศาสตร์ ยายหลานหัวเราะให้กันและกันอย่างมีความสุข นี่คือวิถีชนบทภูมิปัญญาท้องถิ่นและความร่วมมือของชุมชนที่เข้มแข็ง และการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน ขอขอบคุณชาวบ้านในชุมชนบ้านนาดีที่จัดศูนย์การเรียนรู้มีชีวิตให้กับลูกหลาน สวัสดีค่ะ